สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะ PEACHWINK ติ่ง React ก็จะมา React วงจาก แป๊บนึงนะจะจาม เจ วาย พี Entertainment นะคะก็คือวง ก็อตเซเว่น นะคะก็คือวง ก็อตเซเว่น ก็คือเคย React ไหมนะ ยังไม่เคย React นะคะสำหรับวง ก็อตเซเว่น นะคะวงนี้ก็คืออันนี้เป็นอันแรกที่จะ React นะคะ ก็คือ ดิฉันก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่ เอาง่ายๆก็คือแบบ เดี๋ยวเพลงเนี้ยมันก็จะมีชื่อเรียกเป็นชื่อไทยใช่ปะซึ่ง อย่างเช่นหลายๆเพลงที่แบบ เรียกเรียกกันอ่ะฉันก็แบบตั้งชื่อให้น้องนะ อย่างอย่างอย่างเพลงอะไรนะลาลาบายอ่ะฉันเรียกลูลาบายเออนะเออแต่ละเพลงคือ มีชื่อสำหรับน้องอ่ะ เออนะคะสำหรับเพลงเป็นการเอ็นดูอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการแต่งแต่งตั้งชื่อวงคือส่วนตัวไม่ได้ติ่งไม่ได้ติ่งวงนี้แบบจริงจังขนาดนั้นแต่ส่วนตัวแล้วชอบแจ็คสัน ชอบยุกยอม แจ็คสันยุกยอมเนี่ยคือชอบโอเคฉันชอบอ่ะ คือไม่ได้แบบติ่งจนขั้นแบบ ไอ้นั่นอ่ะคือเป็นแบบติ่งที่ support วงห่างๆอ่ะแต่ว่าแบบไม่ได้แบบถึงขั้นไปอยู่ในด้อมอย่างนั้นเลยนะคะเป็นแบบ support อยู่ห่างๆนะก็คือแบบไม่ได้ติ่งจริงจังสำหรับวงนี้นะคะ อ่าสำสำหรับ comeback รอบนี้นะชื่อว่าเพลง Breath ที่แปลว่าลมหายใจนะฮะงั้นเราไปดูเพลง Breath จาก ก็อตเซเว่น กันได้เลย Let's go
Ay, ay, alright, ay, ay, mm. That's right.
อ่าสำหรับเพลง Brave จาก ก็อตเซเว่น นะคะจิ้งจกนี่ทักบ่อยเนาะ มีปัญหากับดิฉันละหนึ่งนะคะจิ้งจกบ้านนี้เนี่ย ก็คือแบบ เพลง Brave ที่แปลว่าลมหายใจ คือ ก็อตเซเว่น เป็นวงหนึ่งวงที่ฉันไม่ได้ติ่งแบบขนาดนั้นน่ะ คือฉันไม่ ไม่ถึงขั้นว่าแบบเป็นอากาเซ่เต็มตัวไม่ได้แบบขนาดนั้น ถือว่าแบบแบบ อ่ะ stream MV อะไรพวกเนี้ยคือทำ ทุกอย่างเหมือนติ่งปกติแล้วแต่ว่าแบบไม่ได้แบบ คือเข้าใจว่าฉันไม่ คือการติ่งมันต้องมีความผูกพันสำหรับต่อวงวงนั้นเนาะก็คือแบบฉันไม่ได้แบบ เห็นการเติบโตของมาฉันเพิ่งมาฉันแบบเพิ่งมารู้จักเขาตอนเพลงไหน เพลงไหนไม่รู้อะ นั่นแหละ แล้วก็แบบรู้จักแต่ว่าแบบไม่ได้ติ่งขั้นนั้นไม่ได้ติ่งขั้นแบบขั้นสุดนะฮะเป็นแบบติ่งขั้นเริ่มต้นนะคะ ถ้างั้นเราไปดูเพลง Brave จาก ก็อตเซเว่น กันได้เลย Let's go มีความเป็นโรมัน กรีก มีกรอบรูปเต็มไปหมด คนแรก เอานึกว่าศิลปิน อายุยอม แจ็คสันแจ็คสัน เจ บี เจ บี หล่อมากเลยอะไว้ผมหางเต่า จินยอง จินยอง อายุยอม คือยกยอมนางน่ารักอ่ะชอบหล่อด้วย ยองแจ ยองแจนางก็น่ารักนะนาง นางไปอยู่ในรายการวิทยุเออฉันชอบนางมากเลยตอนอยู่ในรายการวิทยุอ่ะ คือแบบคุยเก่งมาก เจ บี แบมแบมไปไหน แบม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 อยู่ไหนลูก มาร์คคือมาแล้ว แบมแบมมาผมแดงเลย นิดเดียวเองเหรอ แบมแบม มา จินยอง แจ็คสันแจ็คสันยองไปไหน แจ็คสันไอ้ ยูยอม ยูยอม ยงแจ มาก เฮ้ยหล่อมากเลย แจ็คสัน เฮ้ยแจ็คสัน เป็นผู้ชายกวนๆคนหนึ่งที่แบบหล่ออะชอบ แจ็คสัน หล่อมาก แบมแบม อ้าว หวีดแป๊บเดียวเอง ให้นานหน่อยแต่ไม่ได้ น้อยไปแล้วนะน้อยไปแล้วนะให้แบมแบมน้อยไปแล้วนะ แบมแบมฉันโผล่มาแป๊บเดียวเองอะ เกินไปไหม อ่ะแบมแบม แบมแบม คือช่วงขาคือยาวมากอะ ไปยืนคือ ดิฉันคงแบบ ตัวอยู่ที่แบบ ครึ่ง หน้าอกฉันคงคง ตรงส่วนหน้าอกฉันคงอยู่ที่ ประมาณตรงเอวเขาพอดีอ่ะ คือช่วงขาดูยาวแบบ ดูยาวมากช่วงขาช่วงขาแบมแบมคือยาวมาก คือสูงแบบดูสูงมากๆอืมเจอ เติดเติดเติด จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลง Wave จาก โกส เซเว่น นะ ต่างจาก เอ็ม วี ที่แล้ว คือ ช่วงหลังๆช่วงท้ายๆปีเขาเหมือนเขามีความแบบ ฮิตเพลงที่แบบ ไม่เต้นอะ เพลงนี้มันดูไม่เต้นนะเอาดีๆมันเป็นเพลงแบบ จะพูดว่าฟังฟังสบายก็พูดฟังสบายทุกเพลงแล้วก็มันก็ไม่เต้นทุกเพลง แต่อันนี้มันเป็นแบบ เออมันฟังอ่ะมันฟังแบบ มันนั่งร้องแบบนั่งร้องหล่อๆเฉยๆคือแบบมันมันเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะดูความในความรู้สึกแบบมันดูไม่เต้นเยอะมันดูไม่อะไรเยอะอะ มันยังมีความแบบ เฮ้ยนั่งสบายร้องสบายแค่นั้นเออนั่นแหละ คือเพลงมันแบบฟังสบาย แต่แบมแบมฉันออกน้อยมากเลยอะ แบมแบม แบมแบมออกน้อยมาก เอาดี เกินไปไหมเกินไปไหมพี่จี้มอได้ป้าพี่จี้ พูดได้ไหมพี่จี้โอ้ แบมแบมออกน้อยมาก ความรู้สึกฉันอะ ปั่นน้ำตา แบมแบมบอกน้อยไปนะแต่ก็ ค่ายเขาจัดมางั้นก็เออเออแล้วแต่ค่ายละ ปล่อยแล้ว ลุง ลุงผัก นะคะแต่แบบมันน้อยไปจริงๆ airtime แบมแบมอ่ะ airtime แบมแบมมันน้อยไปอ่ะ นิดเดียวเองอ่ะน้องโผล่มานิดเดียวนะ เอ้ยนะคะสำหรับช่องทางการติดตามของ โก เซเว่น นะคะ ขึ้นให้ด้านล่างเลยนะคะนี่เดี๋ยวก็คือไปเลื่อนหาเอานะคะสำหรับช่องทางการติดตามของวง ก็อต เซเว่น นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องPEACHWINKด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย